สวัสดีจ้า วันนี้เสมอจันทร์ก็จะพาเพื่อนๆมารีวิว ถนนของหมู่บ้านโนนอุตสาห์สามัคคีหมู่สองซึ่งอยู่ใกล้กับ หมู่บ้านที่เสมอจันทร์อยู่ประมาณสัก สองกิโลกว่าๆนะจ๊ะ ตอนนี้บ้านโนนอุตสาห์ที่คอยได้มารีวิวไว้งวดแต่ก่อนก็ประมาณเหลืออยู่สองเปอร์เซ็นต์จ้า สองเปอร์เซ็นต์ใกล้เสร็จแล้วแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ถนนของบ้านโนนอุตสาห์ก็อีกสองเปอร์เซ็นต์ก็เสร็จแล้วแล้วคอยก็ได้มารีวิวไว้ก่อนช่วงนั้นก็เพื่อนๆก็จะได้ดูความคืบหน้าของบ้านโนนอุตสาหจากนี้ไปกสิปีรอยยิ้มสิแล้วแล้วตอนนี้ถนนก็สิเกิดความสมบูรณ์ก็สิได้มาบรรจบกันสองเส้นเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ก็สิได้มาบรรจบกันก็จะเกิดความสมบูรณ์ที่ได้ต้อนรับรถต่างๆที่เข้ามาในหมู่บ้านนี้บ่ว่าจะเป็นการเดินโดยขาบ่ว่าจะเป็นจักรยานบ่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์บ่ว่าจะเป็นรถยนต์ทุกประเภทยินดีต้อนรับจ้าแต่ก็ น้ำหนักบ่เกินเด้อจ้าตามเบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าเพื่อนๆนี่ก็เป็นถนนที่ใกล้แล้วเราเหลือแค่อยู่สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ก็จะได้ต้อนรับ ทุกท่านที่มาเยือนบ้านโนนอุตสาหมู่สอง ตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วจ้าตอนนี้เพิ่นก็นั่งพักนิดหน่อย
ครับเมื่อนั่งพักก่อน
<laughs> จ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า
ขนมดอนตานี่
จ้า มากับมาพอดีเลยจ้าตอนนี้รถขนปูนเป็นรถบรรทุกปูนเพิ่นก็สิเอาปูนมาเทละจ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ทำงานอย่าง ขยันขันแข็ง เป็นตาเพิ่มโบนัสให้เพิ่นอยู่ <laughs> จ้าตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้เตรียมเทปูนลงแล้วจ้า จ้า ตอนนี้เพิ่นก็ได้เทปูนลงอย่างเต็มที่เลยจ้า การทำงานซุมือนี่ สะดวกสบายสมัยแต่ก่อนนี่ผสมปูนนี่ต้องเอามา ก้องกันแล้วก็เอาปูนเอาทรายเอาหิน ผสมกันเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมีรถผสมมาพร้อมเลยเรียบร้อย ง่ายได้สะดวกซุมือนี่เทคโนโลยีทำให้คนทำงานสบายขึ้น การทำงานผ่อนแรงคนไปหลายจ้า สมัยแต่ก่อนนี่สิใช้เป็นแบบเกี่ยวกับอ่าเอาปูนเอาหินเอาทรายมา ร่วมกันแล้วก็น้ำมาเทลงแล้วก็เอาจอบเอาแบบนี้ละจ้าโก้ยผสมเมื่อยเดี๋ยวนี้บ่เมื่อยจ้าเดี๋ยวนี้ซอยลดกำลังการเมื่อยลงไปหลาย โดยการ ผสมโดยอัตโนมัติแล้วจะมาเทลงทีเดียวเลยก็เป็นการผ่อนการทำงานของไอ อ่าพนักงานเพิ่นในพนักงานเพิ่นนี่มีความสะดวกสบายในการทำงาน
แต่ก่อนสะดวก ผมก็
ข้างๆกันนี่ก็เป็น ไร่นาสวนผสมจ้า เพิ่นเนี่ยทำการปลูกผัก ต่างๆมีกล้วย หลากหลายเพิ่นเนี่ยปลูกไว้จ้าในสวนของเพิ่นนี่เพิ่นผสมการทำงานเกี่ยวกับ ไร่นาสวนผสมจ้ามีผลไม้มีบักพร้าวมี บักม่วง มีกล้วยมีหลายๆอย่างจ้าอยู่ในนี่รวมทั้งเพิ่นอ่าเลี้ยงปลาพร้อม ทำให้การเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้น